F-16 เสิร์ฟไข่ลง ‘ปอยเปตครับ วันนี้การสู้รบระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับกองทัพอากาศรายงานว่าการโจมตีทางอากาศของไทยพุ่งเป้าไปที่คลังอาวุธของกัมพูชาเท่านั้นรวมไปถึงจุดปล่อยโดรนและฐานบัญชาการเหตุการณ์ของกัมพูชาซึ่งไม่ส่งผลกระทบกับประชาชนชาวกัมพูชาเหตุผลที่ต้องดำเนินการแบบนี้เนื่องจากฝ่ายกัมพูชาโจมตีมาที่พื้นที่พลเรือนของไทยโดย3เหล่าทัพเราได้มีการวางแผนร่วมกันมาโดยตลอดล่าสุดวันนี้ครับเพจ Army Military Force รายงานว่าทางกองทัพอากาศได้เสิร์ฟไข่ลง ‘ปอยเปตของกัมพูชาซึ่งเป็นฐานปฏิบัติการทางทหารเขต 5 ของกัมพูชาพบว่าอาคารดังกล่าวเป็นศูนย์กลางของสแกมเมอร์และเป็นคลังเก็บอาวุธของกัมพูชาส่วนกรณีทูตพิเศษของจีนที่จะเดินทางมาที่ไทยและกัมพูชานะครับเรื่องนี้นายกอนุทินตอบว่าส่วนตัวจะยังไม่มีการพูดคุยเรื่องชายแดนกับทางจีนคาดว่าอาจจะเป็นการติดต่อกันในช่องทางของการทูตส่วนใครจะมาเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยก็ขอให้ไปพูดกับทางกัมพูชาเถอะให้ทางกัมพูชาหยุดยิงประเทศไทยเพราะประเทศไทยไม่เคยทำร้ายเขาก่อนเพราะฉะนั้นหากจะให้หยุดต้องไปบอกใครต้องไปบอกคนที่ตีหรือคนที่ถูกตี